ทำไมการเข้าสมาบัติของพระอริยะถึงกุศลมากคะ
ของทุกคนนะของทุกคนไม่ใช่ของพระอริยะอย่างเดียวใครก็ตามที่เข้าสมาบัติได้นะถ้าเป็นสัมมาสมาธินะเป็นสมาบัตินี่มันเป็นชื่อของมหากุศลอยู่แล้วมันเป็นชื่อของมันอยู่แล้วมหากุศลก็คือสมาบัติทั้ง8เนี่ยใครที่สามารถทรงอารมณ์ได้สมาบัติก็คือได้มหากุศลแล้วแหละจะเป็นปุถุชนก็ได้นะอริยะก็ได้ที่ได้สมาบัตินะก็คือได้มหากุศลแต่ถ้าอริยะเนี่ยต้องได้โลกุตตรกุศลเท่านั้นถึงจะเป็นอริยะแต่ถ้าเป็นมหากุศลเนี่ยก็แค่สมาบัติ สมาบัติเนี่ยก็คือมหากุศลละเป็นกรรมสมาบัตินี่คือกรรมนะแต่ว่าเป็นกรรมฝ่ายกุศลเป็นกรรมฝ่ายบุญสูงสุดฝ่ายของอนันตริยกรรมเนี่ยคือฝ่ายบาปคือเรียกกรรมหนักฝ่ายบาปก็คืออนันตริยกรรมกรรมหนักฝ่ายบุญก็คือสมาบัติ8มันเป็นกรรมนะเป็นกรรมที่สำเร็จที่หนัก และให้ผลสำเร็จในเวลาฉับพลันใกล้เคียงดังนั้นคนที่ทำกรรมฝ่ายบาปนะก็คือทำอนันตริยกรรม5อย่างใดอย่างหนึ่งคนที่ทำกรรมฝ่ายบุญหนักก็ต้องทำสมาบัติ8สมาบัติที่1 2 3ก็ได้ถึง8ก็ได้มันก็เป็นกรรมหนักฝ่ายบุญแล้ว